ทำไมเช่าบูชาไอ้ไข่ในสื่อโซเชียลเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะได้ของปลอม 95% ของท่านที่เช่าบูชาตะไคร่จาก Facebook จาก LINE หรือจากสื่อโซเชียลต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่มักจะได้ของปลอม เดี๋ยววันนี้เรามีคำตอบกันครับ
www.kruengrangmongkol.com ท่านสามารถเข้าชมเครื่องรางต่างๆ สายเสน่ห์เมตตามหานิยม สายคงกระพันชาตรี กุมารทอง นางกวักและกุมารีได้เลยครับสำหรับท่านที่สนใจ สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 098-669-6484 Facebook ร้านเครื่องรางมงคล Line ID @ok007 ช่อง YouTube ของเราเครื่องรางมงคล แล้วพบกันครับ
ส่วนที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็คือวัตถุมงคลต่างๆ เดี๋ยวเราจะรีวิวหลังจากที่เราได้อธิบายในข้างต้นนี้ไปแล้วนะครับ ของปลอมกับของแท้แตกต่างกันยังไง ต้องบอกก่อนนะครับว่าของแท้เนี่ยก็จะมีหลายประเภทเหมือนกัน ของแท้เนี่ยก็จะเป็นแบบวัดเจดีย์เลย กับของแท้ที่เป็นวัดอื่นๆนะครับที่มีการปลุกเสกสร้าง คราวนี้ของแท้กับของปลอมแตกต่างกันยังไง ของแท้คือของที่มีการปลุกเสกนะครับ มีพิธีกรรมชัดเจน มีพิธีกรรมบวงสรวง และการปลุกเสกเนี่ยก็จะไม่เหมือนกับการเบิกเนตรทั่วๆไปด้วย การเบิกเนตรไม่ใช่การปลุกเสกนะครับ ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะการปลุกเสกเนี่ยมีการนำอาคมต่างๆเข้าไปอยู่ในวัตถุมงคลเนี่ยมีหลากหลาย แล้วก็มีการอัญเชิญ อย่างถูกต้อง อัญเชิญอย่างถูกต้องนี่คืออัญเชิญโดยพราหมณ์เลยนะครับ ก็คืออัญเชิญดวงจิตดวงวิญญาณองค์ตะไคร่หรือองค์เทพต่างๆ ที่เราต้องการจะปลุกเสกในวันนั้นเนี่ยลงมาเพื่อรับรู้รับทราบนั่นเองครับ เป็นพิธีกรรมตามโบราณเลย คราวนี้ครับการปลุกเสกนะครับเราอาจจะเห็นได้หลายๆวัดครับ เช่นวัดเจดีย์ วัดเจดีย์เนี่ยก็มีการปลุกเสกนะครับ ช่วงนี้ก็มีการปลุกเสกค่อนข้างบ่อย แล้วก็มีวัดอื่นๆด้วยครับ เช่นวัดเสมาเมือง วัดสะสี่มุม และวัดต่างๆนะครับ ที่มีการปลุกเสกเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะครับว่าวัดไหนมีพิธีกรรมที่ดี คราวนี้ครับ ในสื่อโซเชียลเนี่ยบางร้านเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาปลุกเสกมานะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นของโรงหล่อนะครับ งานโรงหล่อเนี่ยหมายถึงอะไร ก็คือเป็นงาน โรงหล่อผู้ผลิตอ่ะเขาผลิตมาไม่ได้เสกแล้วก็ทำกล่องขึ้นมาแบบนี้เลย กล่องก็คือตามอย่างที่เราเห็นพระแท้เลยฮะ กล่องเหมือนกันเป๊ะเลย เพราะว่ากล่องพวกนี้ก็คือทำมาจากโรงงานที่เขาทำของแท้นั่นแหละ เพราะว่าพวกนี้ก็จะเป็นเอกชนนะฮะ ทางวัดก็จะสั่งโรงงานนี้อีกทีนึงว่าให้ทำของแท้แบบนี้นะ ชื่ออย่างนี้งี้วัดนี้วัดเสมาเมืองวัดสะสีมุมอะไรเงี้ย แล้วก็ซื้อกล่องมาเพื่อบรรจุพระ คราวนี้มันจะมีพวกมิจฉาชีพครับ ก็ไปสั่ง โรงงานเหมือนกันให้ทำกล่องมาแบบนี้แบบนี้คลับคล้ายคลับคลาจะเหมือน แต่ก็ไม่เหมือนนะ เพราะว่าทำทีหลังนะครับทำชุดหลังเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้นะครับก็ต้องระวังในการเช่านิดนึง ส่วนใหญ่ครับใน Facebook ใน LINE ที่มีการโปรโมทมีการโฆษณานะครับ บางเจ้าเนี่ยมีการโฆษณากับดาราเลยแล้วกันนะฮะมีเหมือนกัน ตรงนี้ต้องระวังให้ดีครับ ส่วนใหญ่มีแถมธูปบ้างมี คุณเกิดวันพุธเกิดวันพฤหัสเกิดวันอะไรมีไอ้ไข่ฟรีรับไอ้ไข่ฟรีตกลงพอเช่าปุ๊บมีค่าพิธี200อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยราคาพวกเนี้ยมันมีของแท้นะพวก 300-400 เนี่ยมีของแท้แต่เรามีทางเลือกครับก็คือของที่เป็นของวัดอื่น เช่นวัดเสมาเมือง วัดสะสีมุมนะครับวัดเขาอ้อ และก็วัดอื่นๆที่มีการปลูกเสกสร้างในจังหวัดนครศรีธรรมราชเช่นวัดพระธาตุนี่ก็น่าสนใจนะครับวัดพระธาตุเนี่ยถือเป็นวัดใหญ่วัดหลวงวัดเสมาเมืองนี่ถือเป็นวัดที่องค์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเนี่ยท่านเนี่ยมีประวัติเกี่ยวเนื่องกับวัดนี้นะครับซึ่งประวัติของไอ้ไข่กับหลวงปู่ทวดเนี่ยในความเชื่อของบางท่านเนี่ยก็คือลูกศิษย์ของหลวงปู่ทวดนั่นเองครับคราวนี้นะครับในการเช่าบูชาเนี่ยข้อหนึ่งเลยคือท่านจะต้องดูร้านให้ดีครับบางครั้งเนี่ยร้านปลอมเนี่ยคนไปคอมเมนต์เยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาจะบล็อกคอมเมนต์สำหรับคนที่ไปก่อความวุ่นวายกับเขาก็จะมีหน้าม้าบ้างจะมีคนที่เช่าบูชาบ้างเห็นว่าถูกแล้วก็เช่ามาเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยวัตถุมงคลต้นทุนเนี่ยจะไม่แพง แต่เวลามันแพงเนี่ยมันแพงกับต้นทุนการปลุกเสกและการเล่นหานะครับตรงนี้อยากให้ระวังกันนิดนึงนะครับกับการเช่าบูชาวัตถุมงคลต่างๆนะครับให้เลือกร้านที่ไว้ใจได้นะที่สำคัญครับวัดที่ไว้ใจได้ในการปลุกเสกนะครับมีโค้ดชัดเจนไหมมีพิธีกรรมปลุกเสกชัดเจนไหมมีการบวงสรวงชัดเจนหรือไม่มีภาพมีวิดีโอในการปลุกเสกในครั้งนั้นหรือเปล่ามีการเปิดจองหรือเปล่าตรงนี้ก็ถือเป็นการป้องกันตัวสำหรับท่านที่ไม่อยากได้ของปลอมนะครับ สำหรับวันนี้ครับเราก็มีวัตถุมงคลมานำเสนอนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงของการรีวิวนะครับผมจะให้ท่านดูอันแรกเลยอันนี้เรารีวิวกันบ่อยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นน้ำเต้านะฮะของวัดเสมาเมืองนั่นเองนี่ครับสวยงามเป็นน้ำเต้าตะไคร่ครับตรงนี้ครับด้านหน้าหลวงปู่ทวดด้านหลังเป็นตะไคร่นะครับแล้วก็มีกล่องชัดเจนมีโค้ดนะครับ run number เรียบร้อยเลยเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านดูอีกสีหนึ่งนะครับที่เป็นสีที่สวยงามเหมือนกันนี่ฮะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อทองระฆังครับลักษณะก็จะเหมือนกันเลยหน้าหลังนะครับ นี่ครับน้ำเต้าเนี่ยมีความเป็นคล้ายๆเลข8นะครับเกี่ยวกับการเงินนะครับมีความเป็น infinity แล้วก็ความหมายเนี่ยอยากให้ไปดูในคลิปที่ผมได้ทำไว้เกี่ยวกับเรื่องของน้ำเต้านะครับวัดเสมาเมืองวันนี้เรามีหลายรายการครับเราจะพูดถึงวัดเสมาเมืองก่อนอันนี้เป็นเหรียญพญาเต่าเรือนครับวัดเสมาเมืองครับ นี่ครับมี run number แล้วก็มีต่อโค้ดนะครับ สังเกตว่า จะมีหลวงปู่ทวดในเกือบทุกๆเหรียญนะฮะจะมีหลวงปู่ทวดนะครับ นี่ครับ แล้วก็มาดูวัดเสมาเมืองอีกอันนึงครับเป็นเหรียญสแตมยันข้างวันนี้ผมมี2เนื้อมาให้ท่านดูนะฮะ เหรียญสแตมยันข้างเห็นไหมครับมียันอยู่ด้านข้างเป็นเหรียญสแตมครับ นี่ด้านหลัง มีโค้ดชัดเจนเลยครับมีพิธีกรรมปลุกเสกนะครับสามารถที่จะยืนยันกับทางวัดได้เลยอันนี้เรามาดูอันนี้ครับ สวยงามมากเลยด้านหลังก็จะมีโค้ดครับชัดเจน อันนี้ขออนุญาตยังไม่แกะซีลออกนะครับ นี่เป็นเหรียญเสมาครับหลวงปู่ทวด อันนี้รู้สึกจะเป็นปี 62 ครับ ด้านหลังจะเป็นตะไคร่ครึ่งองค์นะครับ แบบนี้มีโค้ดชัดเจน run number เรียบร้อยนะครับสำหรับเหรียญต่อไปครับก็จะเป็นเหรียญปี 63 ครับตะไคร่เนี่ยจะยืนเต็มองค์นะครับ หมายเลขก็จะ run อยู่ตรงนี้มีโค้ดตอกชัดเจนเลยครับนี่ฮะ ขอบตัดสวยงามครับ กล่องจะมาในกล่องสีเขียวอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ต่อไปครับก็จะเป็นรูปหล่อนะครับของวัดเสมาเมืองบ้างนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเนี่ยฮะเป็นทองพ่นทรายเลยฮะเห็นไหมครับ สวยงามเลย เอกลักษณ์ของเขาก็จะมีโค้ดนะครับนี่ฮะ อยู่ด้านล่างเลย สวยงาม ชัดเจนฮะพิธีกรรมปลุกเสกชัดเจนรุ่นนี้ มีอีกเนื้อหนึ่งนะครับ เป็น เนื้อนี้ครับ สีนี้เห็นไหมครับ สวยงามเลย สามารถที่จะเข้าชมใน YouTube ของเราได้นะครับ เราได้ทำไว้หมดแล้วนะครับ ในส่วนของตรงนี้ได้ไล่เข้าไปในช่องได้เลยนะฮะมีโค้ดด้วยเห็นไหมครับ ต่อไปครับเรามาดูของวัดเขาอ้อกันบ้างครับ อันนี้เป็นของอาจารย์เปลี่ยนครับ อาจารย์เปลี่ยนเนี่ยคือฆราวาสสายเขาอ้อ ผู้เข้มขลังนะครับ ตอนนี้เป็นฆราวาสอาวุโสแล้วนะครับ เป็นผู้ทำพิธีทุกอย่างนะครับในเขาอ้อนะครับนี่ฮะ สไตล์ก็จะเป็นสไตล์งานหล่อโบราณเขาอ้อนะครับ มีโค้ดเรียบร้อยเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูหน้ากล่องกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับหน้ากล่องก็จะเป็นอย่างนี้ ตักศิลาเขาอ้อครับ รุ่นมั่งมีสีสุขครับ ไอ้ไข่อาจารย์เปลี่ยนปี 63 นี่เองครับ วัดเสมาเมืองก็ยังมีอีกนะครับ อันนี้เป็นเนื้อผงครับผม พวกนี้ก็จะมีมวลสารเกี่ยวกับพวกว่าน108นะครับ อยู่ด้านในนะครับ เป็นวัดเสมาเมืองเช่นกันครับ ด้านหลังเป็นพระราหูนะครับ หน้ากล่องก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ของวัดเสมาเมืองที่ได้รับความนิยมนะครับ นี่หน้ากล่องจะเป็นแบบนี้ นี่ครับ เหรียญพลังจักรวาลครับ นี่สวยมากเลยครับ จะประมาณสักเหรียญ2 บาท มีพระราหูล้อมรอบนะครับ มีโค้ดตอกชัดเจนนะครับ แล้วก็มีนักษัตริย์มีนโมด้านหลังด้วยนะครับ ซึ่งในจังหวัดนครเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเน้นตัวนี้ตัวนโมเนี่ย เพราะว่าถือเป็น เอกลักษณ์ของวัดพระธาตุและเอกลักษณ์ของนครเลยนะครับ หัวนโมเนี่ยคือต้องนครเลย โอเคครับ คราวนี้เรามาดูวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารครับ เป็นตะกรุดนะครับ เป็นตะกรุดเล็กนะครับ อันนี้ นี่ มีต่อโค้ดเรียบร้อยครับ ผมได้ทำแยกไว้แล้วนะครับ ในคลิปนะฮะทำคลิปแยกไว้แล้ว สังเกตมีเสียงดังด้วยเพราะมีกลิ่นด้านในนะครับ นี่ วัดพระธาตุเนี่ยถือเป็นวัดใหญ่วัดหลวงวัดมงคลของจังหวัดนครศรีธรรมราช อันนี้จะเป็นตะกรุดใหญ่ครับ นี่ฮะเนื้อทองทิพย์ เป็นรูปไข่ด้านหลังก็จะเอกลักษณ์หัวนโมเหมือนกันครับ แล้วก็ run number ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะมีเสียงอยู่ด้านในหมดเลย หน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้ครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญครับ เหรียญหัวนโมเล็กๆนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้ออัลปาก้า ซ้ายจะเป็นเนื้อทองแดงครับ เป็นงานหล่อโบราณนะครับ แต่ละองค์ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ลักษณะก็จะแตกต่างกันเดี๋ยวผมจะแกะให้ดู ด้านหลังจะเป็นหัวนโมครับ อย่างนี้ครับ วัดพระธาตุวรมหาวิหารครับ ซึ่งของปลอมมีแล้วนะครับ ตอนนี้เยอะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับว่าเนื้อพระเป็นยังไง จะอยู่อย่างนี้ ของปลอมเนี่ยอาจจะมีความคมกว่านะครับ แต่ของแท้เนี่ยจะเป็นแบบนี้ เพราะว่าเป็นการสร้างแบบโบราณเลย เดี๋ยวจะให้ดูอีกเนื้อหนึ่ง นี่ครับ
www kruengrangmongkol .com ท่านสามารถเข้าชมเครื่องรางต่างๆ สายเสน่ห์เมตตามหานิยม สายคงกระพันชาตรี กุมารทอง นางกวักและกุมารีได้เลยครับสำหรับท่านที่สนใจ สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 098-669-6484 Facebook ร้านเครื่องรางมงคล Line ID @ok007 ช่อง YouTube ของเราเครื่องรางมงคล แล้วพบกันครับ